สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปยันชัดคุมเรือต่อแม้ตกชั้น เป๊ป กัวเดียล่านะครับยืนยันว่าเขาจะทุ่มเททำหน้าที่กุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปแม้สุดท้ายสโมสรจะถูกลงโทษทำผิดกฎการเงิน115คดีด้วยการปรับตกชั้น แต่ว่าที่ต่อสัญญา2ปีไม่ใช่1ปีเพราะเบื่อการถามบ่อยๆว่าจะต่อสัญญาอีกไหม เขาได้บอกอย่างนี้นะครับบอกว่า6เดือนก่อนผมบอกไว้ว่าทุกสโมสรกล่าวหาว่าเราทำบางสิ่งที่ผิดแล้วถ้าหากว่าเราตกชั้นไปผมก็จะอยู่ตรงนี้หากปีหน้าเราลงไปเล่นนอกลีกก็จะไต่กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกตอนนั้นผมคิดแบบนั้นและตอนนี้ผมก็รู้สึกแบบนี้พวกเขาต้องการผมด้วยเหตุผลอะไรที่ก็รู้ๆกันอยู่การตัดสินใจทุกๆอย่างในชีวิตของผมมาจากสิ่งที่ผมรู้สึกในตอนนั้นเวลาที่ผมไม่ค่อยแน่ใจผมก็รอผมคิดว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ควรจะอยู่ต่อนั่นคือเหตุผลว่าทำไมและเราก็จัดการเสร็จสิ้นในเวลาแค่2ชั่วโมง เมื่อถามว่าทำไมถึงต่อสัญญา2ปีแทนที่จะเป็น1ปีเป๊ป กัวเดียล่าก็ได้ตอบว่าเพราะว่าไม่อยากมานั่งตอบคำถามในตอนที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายเขาได้บอกว่าเป็นคำถามที่ดีหลักๆแล้วผมไม่อยากให้ซีซั่นหน้าคุณพูดถึงผมตั้งแต่เดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนว่าเป็นปีสุดท้ายของผมตามแล้วตามเล่านั่นคือเหตุผลหลักผมไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น นี่นะครับบอสเป๊ปก็ได้ตอบชัดนะครับว่าต้องการที่จะอยู่ช่วยเรือใบสีฟ้าต่อไปนะครับแม้สุดท้ายแล้วผลคดีออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นผิดจริงนะครับต่อให้ไปเล่นนอกลีกเนี่ยเป๊ปก็จะคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้นะครับนี่ก็เป็นความท้าทายของเป๊ป กัวเดียล่านะครับแต่ที่แน่ๆนะครับแมนซิตี้ของเรานะครับมีโอกาสที่จะชนะคดี115คดีแน่นอนนะครับ มาดูข่าวต่อมาเป๊ปบอกอาจอยู่ไม่ครบ2ปีหากคุมซิตี้ต่อแล้วอย่างย่ำแย่อยู่ บอสเป๊ปนะครับได้กล่าวนอกเหนือจากนี้นะครับเขาบอกว่าเขาอาจจะอยู่ไม่ครบตามสัญญา2ปีหากในระยะยาวผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังออกมาย่ำแย่ลงอีกหลังจากที่แพ้มาแล้วทั้งหมด4นัดติดเขาที่บอกว่าผมอยากอยู่ต่ออีก2ปีนะแต่ถ้าผมรู้ว่าผลการแข่งขันไม่ดีมันก็จะไม่ครบ2ปีหรอกก็เหมือนกับนักเตะนั่นแหละเรามีนักเตะตำนานในทีมแต่พวกเขาก็ต้องโชว์ฟอร์มและเค้นฟอร์มออกมาให้ได้ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เจ้าของทีมประธานสโมสรรวมถึงแฟนบอลจะตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ต้องเปลี่ยนแปลงนัดต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเจอของแสลงนะครับต้องพบเกมในพรีเมียร์ลีกนะครับเจอกับสเปอร์ในวันเสาร์นะครับในวันนี้นั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราด้วยนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายใน EP นี้นะครับเป็นข่าวร้ายสุดๆนะครับเป๊ปยืนยันโควาซิชเจ็บพักยาว1เดือนอ้าวแล้วใครจะมายืนกลางแทนล่ะตอนนี้ก็เหลือแค่กุนโดกันนะครับ ข่าวร้ายนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับแถลงก่อนเกมนะครับยืนยันว่ามาเตโอโควาซิชนะครับ ผู้พันโควาซิชนะครับมีอาการบาดเจ็บหลังจากที่กลับมาจากพักเบรกทีมชาติโดยจะหมดสิทธิ์ช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมที่เจอกับสเปอร์แน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย3สัปดาห์ถึง4สัปดาห์หรือประมาณ1เดือนนะครับส่วนรูเบน ดิอาร์สเป๊ปบอกว่าอาจจะยังไม่พร้อมช่วยทีมของเราตอนนี้เรียกว่าระส่ำสุดๆเลยนะครับ โอ้โหเจ็บอีกแล้วกองกลางของเราในปีนี้สงสัยต้องซื้อกองกลางมาสักประมาณ 4-5 คนนะเอามาทดแทนนะในกรณีที่บาดเจ็บบ่อยแบบนี้นะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นประการใดสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ